Make me feel so.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HallCoolGamer อีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้เราอยู่กันในเกม Zone โฟร์ Extreme นะครับทุกคนอ่าก็วันนี้ได้มีการอัป patch เข้ามาใหม่นะครับผมทุกคนอ่าก็จะมี patch อะไรบ้างที่เขานำเข้ามานะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะไปอธิบายให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับว่า patch เจ้าตัวล่าสุดมีอะไรอัปเดตกันมาบ้างครับผม ไปครับ ไปเจอหน้าเว็บไซต์กันเลย
ช้าก่อนน้องๆ ถ้าอยากเล่นเกมนี้พี่มีมาแนะนำ เพียงแค่เข้าไปที่ Google และพิมพ์คำว่า Zone โฟร์ Extreme และกดคำว่าดาวน์โหลด แล้วก็ดาวน์โหลด Setup File เพียงเท่านี้น้องๆก็สามารถเล่นเกมเหมือนพี่ได้แล้วนะครับผมทุกคน หรือมีวิธีหนึ่งเพียงแค่น้องๆดูคลิปพี่ แล้วกดลิงก์ใต้ล่าง ก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นเกมกับพี่ได้แล้วนะครับผมปะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลย
โอเคครับผมทุกคนก็ตอนนี้เราอยู่หน้าเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าก็เหมือนเดิมครับผม แล้วทำการเลื่อนลงมานะครับ นี่ก็วันที่ สิบเก้าเจ้าตัวนี้เลย patch ใหม่นะครับโอ้โหทุกคนเห็นท่านี้แล้วก็คงจะรู้ไม่ใช่ไหมครับว่ามันคือท่าของเจ้าตัวอะไรหรือว่าเจ้าตัวของอาชีพอะไรนะครับทุกคนอ่าก็นี่ครับผมเป็นเพิ่มอาชีพกังฟูมานะครับ โอ้โห สุดใจกังฟูทุกคน ก็ใครจะเล่นก็สามารถเล่นได้นะกังฟูก็เข้ามาแล้วนะครับ ก็มีอะไรบ้างไอเทมที่เขาอัปเดตกันมานะครับผมทุกคนก็จะมีการนำเอ่อเซน เอ็กซ์ หนึ่งกับ เอ็กซ์ สอง แล้วก็ เอ็กซ์ สาม เข้ามาจัดจำหน่ายนะครับผม ก็ตอนแรกจะเอา หนึ่ง กับ สอง มา ตอนนี้เอา สาม มาแล้วนะครับผมทุกคนอ่าและส่วนเจ้าตัวไข่ใบสามนะครับมีอะไรบ้างไอเทมที่เขาเอาเข้ามานะครับ ก็จะมีทุกคนลองรอกันอยู่แหละผมคิดว่านี่ครับ Thailand Flag นะครับผมทุกคนธงชาติไทยนะครับมี e skin พิเศษนะครับอ่าก็สามารถไปสุ่มกันได้นะครับผมนี่ก็จะมีเป็น Cyber Lon Headset นะครับผมนี่แล้วก็จะเป็นตัว Cyber Lon Ring นะครับผม Cyber Key เอ่อถุงมือ แล้วก็เป็นปีกนะครับผมแล้วก็มีแบบสุ่มเหมือนเดิมครับผมมาตรฐานคือสุ่มถาวรกับสุ่มหนึ่งวันนะครับผมทุกคนอ่าก็ส่วนพวกไอเทมพวกนี้เจ้าตัวเนี่ยไอ้ไซเบอร์ทอนเนี่ยผมว่ามีคนสุ่มได้แล้วนะก็เอาไปขายแล้วนะผมเห็นอยู่นะทุกคนก็ราคาหลักหมื่นนะครับผมผมบอกเลยคือใส่ได้หรือเป็น legend นะครับผมก็ status โหดจัดๆเลยทุกคน ใครได้นี่คือถือว่าสุดจัดแล้วก็คือรวยเป็นสุลต่านได้เลยนะครับผมอ่าต่อไปครับผมก็จะมีการนำคูปองอีเวนต์ลงเข้ามานะครับผมการแรกนะผมก็เข้าไปดูกันเลย อ่าแล้วครับผมก็มีการนำ คูปองนะครับผมในการลงดันนะครับผมเอาเข้ามาก็จะเป็นคูปองก็สามารถเอาไปแลกได้คูปองจากบอส Arcade นะครับผมทุกคนอ่าก็จะมี Arcade Temple แล้วครับ นี่ครับตามนี้เลยทุกคนก็หนึ่งสองสามสี่ สี่ตัวนี้นะครับผมอ่า ก็สามารถไปลงดันแล้วก็สู้กับบอสเพื่อรับตั๋วนะครับผมทุกคนแล้วก็นำไปแลกได้ที่ตัว เอ็น พี ซี นะครับผม เจ้าตัวนี้เลยนี่ ก็จะเป็นแลกชุดของอะไรนะนี่โกเลมนะทุกคนก็จะมีไฮโกเลมเหมือนเดิมครับ เหมือนเขาปรับเปลี่ยนนิดหน่อยก็คือเหมือนเราต้องไปเล่นอ่ะเออแล้วก็มาแลกชุดอืม ประมาณนี้นะครับผมก็สามารถเข้าไปอ่านที่หน้าเว็บไซต์ได้นะครับผมจะพูดคร่าวๆพอนะครับ อ่าก็จะมีการแลกโกเลมเข้ามานะครับผมก็คือเหมือนเก็บให้ครบอ่ะเนี่ยสิบตัวสิบใบอย่างละสิบใบนะทุกคนอืม ก็เอาไปแลกกันได้นะครับโกเลมชุดไอเทมโกเลมอืมนี่ครับอ่ามีอะไรบ้างก็จะมีนี่เหมือนเดิมครับ ไฮเป็นของไฮโกเลมนะครับผมอ่านี่แล้วก็จะมีของ unique golem เหมือนเดิมเด้อืม rare golem อืมชัดเจน legend เออเออ ก็เขาปรับเปลี่ยนเข้ามาเพื่อให้แบบว่าคนแบบลงดันเยอะๆอะไรประมาณนั้นผมคิดว่านะอืม โอเคครับต่อไป มีอะไรต่ออัปเดต อ่าผมพูดต่อก็จะมีอัปเดตคือระบบไข่ชิโนบิเอาเข้ามานะครับผมก็ตอนแรกเขาออกไปแล้วนี้เขานำกลับเข้ามาอีกแล้วนะครับผมชิโนบิไข่ชิโนบิอ่า แต่ตอนแรกเขาจะเป็นนำเข้ามาในระบบของ อี ดี นะคลาส ก็ตอนนี้เปลี่ยนเป็นระบบของเซนแล้วนะครับผมแล้วก็บวกกับพวกไอเทมของนินจาเข้าไปแล้วก็เอาไปแลกกันได้นะครับทุกคน อ่าก็จะมีหนังสืออัญเชิญนินจานะครับผมอ่าก็สามารถเปิดไข่รับได้นะจากไข่หนึ่งไข่สองไข่สามนะรับตั๋วตั๋วอัญเชิญนินจานะทุกคน รับตั๋วเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมีนี่ครับพวกเศษเสี้ยวของมันนะครับทุกคนอ่านี่ ที่หาได้ง่ายๆเลยทุกคนนี่เจ้าสี่ตัวนี้นะครับผมคัมภีร์นี่นั่นของนินจานะครับผมแล้วก็บวกกับเจ้าตั๋วตั๋วนี้ด้วยก็ไป แล้วก็ใช้ตังเงินเซนอีกเออเพื่อให้ได้ไข่มานะครับผม คือแบบว่าเขาทำมาแบบนี้คือเหมือนเผาเอ็มนะผมคิดว่านะเผาเงินเซนนะเออ ผมคิดว่าเป็นระบบ อี ดี น่าจะง่ายกว่านะแต่ระบบเอ่อ rate ผมคิดว่าน่าจะ rate เหมือนเดิมนะทุกคน นี่ เห็นไหมครับ ก็ถ้าเกิดว่าอะไรไม่มีตั๋ว เราก็สามารถนำเจ้าตัวเนี้ยพวกนี้ไปแลกเป็นตั๋วได้แล้วก็เก็บอีก สี่ร้อยเออเก็บให้ได้สี่ร้อยแล้วเพื่อได้ไข่หนึ่งฟองบวกกับเซนเซนสามแสนห้านะทุกคน ยุ่งยากมากผมบอกเลยอืม คือแบบคุณเอาเข้าไปเหมือน อี ดี เหมือนเดิมผมคิดว่าน่าจะโอเคกว่านะ ความคิดผมนะทุกคน อ่า ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะ อ่าแล้วครับผมต่อไปก็จะเป็นนำเอ่อชุดนะครับผมเครื่องประดับของเข้ามา อี ดี Shop นะครับเอาอะไรเข้ามาบ้างก็จะเป็นวอลเลย์บอลนะครับผม เอ่อเป็น head แล้วก็ face นะครับผมชุดวอลเลย์บอลอ่า ก็ถุงมือกางเกง ถุงเท้าเอ้ยรองเท้า ก็ status ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะคนพื้นๆเลยอืมโอเคก็หมดแค่นี้นะครับผมก็ ใครอยากจะอ่านอีกเพิ่มเติม หรือว่ายังไงก็สามารถเข้าไปดูที่เว็บได้เว็บไซต์ Zone โฟร์ Extreme นะทุกคนอ่าก็โอเคครับผมก็คร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับผมทุกคนถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง HallCoolGamer กันด้วยนะครับผมทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมทุกคนโอเคครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me.